เกรซ ไฟตัวมัม ลูกน้ำ แย่งชิงชายหลังคาใบบัวรักแท้แพ้รุ่นแม่ เกรซ กาญจน์เกล้าไฟตัวมัมลูกน้ำพาเมล่าแย่งชิงชายหลังคาใบบัวรักแท้แพ้รุ่นแม่ เนื้อหาแปลกใหม่และไม่ซ้ำใครนาทีนี้ขออวยยศละครน้ำดีเตือนใจสังคม หลังคาใบบัว ทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ผลิตโดย ซี เอช เอ เอ็น จี อี สองห้าหกหนึ่ง ที่เป็นกระจกสะท้อนการใช้ชีวิตของคนในยุคปัจจุบันได้ถูกทีถูกทาง แถมยังคืนกำไรแฟนละครขนนักแสดงฝีมือแจ่มมาประชันบทบาทลงตัวกลมกล่อมสุดๆ งานนี้มวยคู่เอกมวยถูกคู่สังเวียนนี้ต้องยกให้ เกรซ กาญจน์เกล้า ผู้รับบทตัวเอก สิมาลา หวังจับคนรวยเปลี่ยนชีวิตต้องมาเจอเสี้ยนหนามตัวมัมตัวให้นมบุตร ลูกน้ำพาเมล่า ไฮโซไม้กระดังงาลนไฟ พุ่มเรียง ที่ขยันให้เงินซองชายเป็นว่าเล่น ซึ่งดันใจตรงกันต้องช่วงชิงหนุ่มเนื้อหอม ไม้วริศผู้ถ่ายทอดบทบาท วโรดม หนุ่มสิบแปดมงกุฎเจ้าเสน่ห์ซีนนี้เตรียมพบกับงานโป๊แตก สิมาลาเห็นเต็มตาว่าชายที่ตัวเองหมายปอง มากับสาวรุ่นใหญ่ไฟกระพริบเข้าข่ายรักแท้แพ้เงินศึกนี้ใครจะอยู่ใครจะไป ใครจะได้ชายไปครอบครองต้องลุ้น ห้ามพลาดซีนแจกโป๊ะชวนลุ้นระทึกละครดราม่ายิ่งดูยิ่งฟิน หลังคาใบบัว คืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที หลังจบรายการทุบโต๊ะข่าว ทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่